นกพิราบหลุมแดก หมดเกลี้ยงเลยชอบเจ้าก็ชอบ แต่ว่าวันนี้ไม่ขายแล้วชัวร์
ไม่ขายถั่วแล้ว
วันนี้จะมาโชว์หนังตะลุง
เปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนอาชีพนะ ขาดีๆมาช่วยขึงฉากหน่อย มึงด้วยมันนี่หน่อย
โอเค
อยู่ไหนเลยอยู่นี่ อยู่นี่ ยืนช่วยขึงฉากหน่อย จะโชว์หนังตะลุงโชว์หนังตะลุง เอาไปเนี่ยอันนี้ไปอันนี้ไปขึงฉาก
เลิกเศร้ากี่โมงมึงเนี่ย คิ้ว
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดนตรีมา
น่าดูจังเลยเพคะเสด็จพ่อเสด็จพี่อุ้ยน่าตื่นเต้น
โอ้
อ๋อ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 
โหหนังตะลุงพระเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นการแสดงพื้นบ้านของกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
10 นิ้วพนมกับกลมเนื้อเสียตาถูกตาเทียนดอกไม้วันท่า หนังตะลุงวันนี้ขอเสนอในท้องเรื่องรามเกียรติ์ฉากแรกขอพาท่านผู้ชมมาพบกับตัวเอกของเรื่อง
ใครอ่ะ
หนุมาน เดินทางเข้าสู่เขาวงกตหวังจะพบ ดำดง
คนละเรื่องจริง
หนุมานต้องการพานทอง
หนุมานอะไรสีเหลือง
ไปลดร่างอรัญญา เลยตัดสินใจเดินทางมาพบดำดงเพื่อ นะเห็นหนุมานผมไหม นะเห็นหนุมานผมไหม นะ
แดกฟันเข้าไปแล้ว
นะเห็นดำดงไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาไม่เห็นไม่เป็นไรฉากต่อไป
หนุมานไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วมาฉากแรกอ่ะ
ขอพาท่านผู้ชมมาพบกับสุครีพและ ขุนศึกวีรเสน
โอ้โหมารวมกันได้ไงอะพี่
สวดมนต์สวดมนต์
ขุนศึกวีรเสนเดินทางมาพบสุครีพเพื่อต้องการขอความช่วยเหลือ
โอ้
และแล้ว
สุกี้จะเปรียบเสมือนไข่ลูกยอด
ใช่
เขาทั้งสองคนก็มาพบปะกัน หวังจะขอความช่วยเหลือจากสุ นะหมด
ฝัน
นะเห็นสุขีผมไหม เห็นไหม นะเห็นสุขีผมไหม เห็นเปล่า
ไม่เห็น
ไอ้สันเหลือแต่ซากสุขี
จริงๆมึงต้องเอาสับปะรดไว้ตรงนี้
ต้องเอาสุขีออกที่หลังมึง
เอามาก่อนช่วยพ่อ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เห็นแน่ใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคนี่ไงผมเจอแล้ว ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรฉากต่อไป ย้อนกลับมาทางด้านกรุงลงกา
มีกรุงลงกาด้วยเหรอพี่
ท้าวศรีสุดาจันทร์ออกฉากไหนคะ
คนละเรื่อง
คนละเรื่องจ้าพี่
หนุมานถูกจับตัวเข้ากรุงลงกาเพื่อพบทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เห็นหนุมานแล้วเกิดความโมโห จึงสั่งให้ทหารจับหนุมานไปประหารชีวิตในท่อนจันทร์ แต่ด้วยความที่หนุมานมีฤทธิ์เดชเลยตัดสินใจเผากรุงลงกา หนุมานเลยตัดสินใจเผากรุงลงกา
เดี๋ยว กูว่าดูเรื่องอื่นบ้างเถอะ เรื่องนี้มันร้อนแรงไปว่ะ
กูจะเล่นจนกว่ามึงจะคายหนุมานกูออกมา ไอ้สัตว์เอาซะละเอียดเลย
เอาไม่อยู่ไม่อยู่
อะไรนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
อ่ะไม่อยู่ได้เลยไม่อยู่ ไม่มีแล้วมึงแดกของกูไปหมดแล้ว
สนุก